และสิบคนสุดท้ายหมายเลขแรกที่จะได้นั่งเก้าอี้ที่นั่งแรกนั่นคือหมายเลขหมายเลขสามครับน้องวรินทร์ เพ็ญชาญวัฒนกิจ หรือว่าน้องพลอยนั่นเองนะครับยินดีด้วยนะครับ และที่นั่งต่อไป ที่จะได้เข้าสู่รอบสิบคนสุดท้าย นั่นคือหมายเลข หมายเลขสิบเก้าครับน้องต้นฝ้ายสิริกัญญาสังน้อย ยินดีด้วยนะครับ มาถึงที่นั่งต่อไปครับ คนที่สามที่จะได้เข้าสู่สิบคนสุดท้ายได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบห้าครับน้องพันธุ์ปัญจรัตน์ชัยยันปูน ยินดีด้วยนะครับ ตื่นเต้นแทนเลยนะฮะ มาถึงหมายเลขต่อไปครับ หมายเลขต่อไปคือ หมายเลขเก้าครับน้องน้ำเพชรเพ็ญพิชาเงินทองดี โอ้โหเชื่อว่าคงถูกใจนะครับหลายๆคนเช่นเดียวกันนะครับมาถึงที่นั่งต่อไป หมายเลข หมายเลขหกครับน้องซาชาสุดารัตน์ประภาส ยินดีด้วยนะครับ และมาถึงหมายเลขต่อไป สิบคนสุดท้ายที่นั่งที่หกครับ หมายเลข หมายเลขสี่ครับน้องอิวณัฐมนต์ทับศรีนวล ยินดีด้วยนะครับ มาถึงหมายเลขต่อไปครับ นี่ผ่านไปทั้งหกท่านแล้วยังเหลืออีกสี่ที่นั่งได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบหกครับน้องเฟิร์นกนกวรรณเทพสูตร ยังเหลืออีกสามที่นั่งนะครับสามที่นั่งได้แก่ หมายเลข หมายเลขเจ็ดครับน้องแตงโมกบชกรยนต์รักครับ ตื่นเต้นจังเลยนะฮะ เหลืออีกสองที่นั่งเท่านั้นใครจะได้ไปต่อในสิบคนสุดท้ายและหมายเลขต่อไปคือหมายเลข หมายเลขสองครับน้องโอปอลธนิตาศรีใส ยินดีด้วยนะครับเอาละครับมาถึง ที่นั่งสุดท้ายสำหรับสิบคนสุดท้ายมิสแกรนด์เพชรบุรี สองพันยี่สิบห้า ได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบสองครับหมายเลขสองของแกรนด์น้องมิวมิว ยินดีด้วยนะครับ และนี่คือสิบคนสุดท้ายมิสแกรนด์เพชรบุรี สองพันยี่สิบห้า เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราต้องบอกนะครับว่าการที่จะเป็นหกคนสุดท้ายนั้นนะครับมีกติกาอย่างไรบ้างนะครับสำหรับหกคนสุดท้ายเราจะมี Fast Track สามคนนั่นคือรางวัลพิเศษสามรางวัลนี้จะได้ไปต่ออยู่ในหกคนสุดท้ายนั่นคือมิสแกรนด์ขวัญใจเพชรบุรี Best Seller และ Popular Vote ซึ่งมีการเปิดโหวตนะครับทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับผ่านทางเพจนั่นเองและก็ปิดการโหวตไปเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันนี้นะครับดังนั้นตอนนี้เรียกว่าต้องลุ้นกันว่าสามรางวัลนี้ถือว่าเป็นสามรางวัลที่ทำให้พวกเขาได้ไปอยู่ในหกคนสุดท้ายเป็น Fast Track นั่นเองครับและผมจะประกาศสามรางวัลพิเศษนี้ซึ่งใครจะได้เป็น Fast Track อยากรู้กันหรือยังครับ ถ้าอยากรู้แล้วนะครับสำหรับรางวัลแรก นั่นคือรางวัลขวัญใจมิสแกรนด์เพชรบุรีครับ ซึ่งรู้ผลไปเมื่อคืนวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่บึงปรีดารีสอร์ทที่ท่ายางนั่นเองครับนั่นคือหมายเลข สิบหก น้องเฟิร์นกนกวรรณ เทพสุ เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับ น้องสนุกสถาพรชุ่มจิตครับ หนึ่งในนักแสดงซีรีส์วายลอยแก้วครับ และมิสเตอร์แลนด์สเคปนครศรีธรรมราชนะครับ ได้มอบสายสะพายสำหรับตำแหน่งนะครับ ขวัญใจเพชรบุรีนั่นเอง พร้อมด้วยนะครับ น้องฟรองก์ณัฐภูมิ นุกพเนียดครับ พระเอกละคร เกี่ยวเกี่ยวสวงรัวเกี่ยวรักทางททบห้าครับ และเท่ากับหมายเลข สิบหก ขวัญใจเพชรบุรี ก็จะได้เข้า หก คนสุดท้ายไปโดยอัตโนมัติ ยินดีด้วยนะครับสำหรับมิสแกรนด์ขวัญใจเพชรบุรีนั่นเอง และรางวัลต่อไปที่จะเข้าสู่ Fast Track หก คนสุดท้ายสำหรับรางวัล Best Seller นี่คือนางงามยอดนักขายของเราครับ ได้แก่หมายเลข หมายเลข สิบหก ครับ น้องเฟิร์นกนกวรรณ เทพสูตร คว้าไปสองแล้วนะฮะ คว้าไปสองแล้ว เท่ากับเธออยู่ใน หก คนสุดท้าย อัตโนมัติ แน่นอนแล้วนะฮะ ก็จะได้รับสายสะพายนะครับ พร้อมรางวัลด้วยสำหรับรางวัล Best Seller ต้องบอกว่ายอดขายถล่มทลายมากๆเลยทีเดียวนะครับ ผ่านการขายของนักสกิน นัก Official และนั่นหมายความว่าตอนนี้ สาม รางวัลพิเศษนั้น จะมีคะแนนจากคณะกรรมการทั้ง สาม คน แต่ตอนนี้เธอคว้าไปแล้ว สอง รางวัลพิเศษ เท่ากับว่าจะมีคะแนนจากท่านคณะกรรมการขึ้นมาอีกหนึ่งที่นั่ง เอาละฮะ มาถึงรางวัล Fast Track รางวัลต่อไปที่จะเข้า หก คนสุดท้าย และรางวัลนั้นคือการโหวตจากคนทั่วโลกและทั่วประเทศ รางวัล Popular Vote ได้แก่หมายเลข เธอทำประวัติศาสตร์ให้เกิดขึ้นกับมิสแกรนด์เพชรบุรีหมายเลข สิบหก ครับ น้องเฟิร์นกนกวรรณ เทพสุด และนี่คือ Popular Vote นะครับ เธอคว้าไปถึง สาม รางวัล Fast Track กันเลยทีเดียว ยินดีกับเธอด้วยนะครับสำหรับน้องเฟิร์นหมายเลขสิบหกกนกวรรณเทพสูตรครับ คว้าไปถึงสามรางวัลพิเศษนี้ไม่ว่าจะเป็น Best Seller Popular Vote และมิสแกรนด์ขวัญใจเพชรบุรีหมายเลขสิบหกน้องเฟิร์น และนั่นก็หมายความว่า เราจะมีที่นั่งสำหรับคะแนนจากท่านคณะกรรมการไปถึงห้าที่นั่งด้วยกัน เอาละครับและต่อจากนี้ผมจะประกาศหกคนสุดท้ายและแน่นอนคนแรกนั่นคือหมายเลขสิบหกกนกวรรณเทพสูตรหรือน้องเฟิร์น และที่นั่งต่อไปนะครับได้แก่หมายเลข หมายเลขสามครับน้องพลอยวลินทร์ เพ็ญชาญวัฒนกิจ ยินดีด้วยนะครับ นี่คือเข้าหกคนสุดท้ายคะแนนจากท่านคณะกรรมการของเรานั่นเองฮะและมาถึงหมายเลขต่อไปที่เข้าสู่หกคนสุดท้ายนั่นคือหมายเลข หมายเลขเก้าครับน้องน้ำเพชรเพ็ญพิชาเงินทองดี ยินดีกับหมายเลขเก้าด้วยนะครับ ตอนนี้เท่ากับเหลือสามที่นั่งที่จะได้ไปต่อในหกคนสุดท้าย และหมายเลขต่อไปนั่นคือหมายเลข เอามากับป้ายไฟด้วยนะครับหมายเลขสิบห้าน้องพั้น ปัญจรัตน์ ไชยยันต์บูรณ์ ยินดีกับหมายเลขสิบห้าด้วยนะครับ แล้วมาถึงหมายเลขต่อไปครับหมายเลข หมายเลข หมายเลขสิบสองมิวมิวมานิสาสำราญราช ลุ้นไปกับน้องมิวมิวนะครับยินดีด้วยนะครับและตอนนี้เหลือที่นั่งสุดท้ายแล้วที่เรานะครับจะได้รู้กันว่าใครจะคือหกคนสุดท้ายนั่นเองและหมายเลขสุดท้ายนั่นคือหมายเลข หมายเลข หมายเลข หกครับน้องซาชาสุดารัตน์ประภา ยินดีด้วยครับนี่คือหกคนสุดท้ายมิสแกรนด์เพชรบุรี สองพันยี่สิบห้า ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามสำหรับหกคนสุดท้ายกันเลยแล้วกันนะฮะกรรมการของเราเตรียมตัวกันให้ดีนะฮะและนางงามของเราก็เตรียมฟังให้ดีด้วยเหมือนที่เมื่อสักครู่นะครับคุณอุ้มทวีพรได้บอกเคล็ดลับไว้ในเรื่องของการตอบคำถามนั่นเองครับ อ่านะครับตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นคำถามในระบบดิจิทัลนะฮะซึ่งคำถามอยู่ในมือของผมนะครับอยู่ที่ว่านางงามของเราเลือกหมายเลขคำถามหมายเลขไหนนั่นคือมีหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกนั่นเองครับ และเราจะเริ่มนะครับในการตอบคำถามสำหรับหมายเลขแรกกันก่อนนั่นคือหมายเลข สามนะครับน้องพลอยครับ ตรงกลางเลยฮะตรงกลางเลยฮะ เดี๋ยวน้องสนุกจะเป็นผู้ยื่นใหม่นะครับ น้องพลอยครับเลือกคำถามหมายเลขไหนดีครับ
หมายเลขสี่ค่ะ
หมายเลขสี่นะครับคำถามผมจะถามสองครั้งนะครับฟังให้ดีนะครับคุณมีเวลาตอบคำถามสี่สิบห้าวินาที คำถามถามว่า หมายเลขสี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดที่ผู้หญิงเผชิญอยู่ในการทำงานทุกวันนี้ คุณคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดที่ผู้หญิงเผชิญอยู่ในการทำงานทุกวันนี้ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลา
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผู้หญิงเผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้คือวันลาคลอดบุตรค่ะ เพราะในสังคมไทยถ้ารับข้าราชการวันคลอดบุตรจะมีเพียงแค่ เก้าสิบ วัน และหน่วยงานเอกชนมีเพียงแค่ หนึ่ง เดือน แต่ในระดับสากลอย่างประเทศแคนาดา วันลาคลอดบุตรมีจำนวนถึง สิบแปด เดือน นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราต้องทำคือการคืนวันเวลาให้คุณแม่ได้ไปเลี้ยงดูลูกเพื่อเจเนอเรชันใหม่ของประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับน้องพลอยหมายเลขสามด้วยกับคำถามที่สี่นะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับที่โยงในเรื่องของการคลอดบุตรมานะครับพูดถึงเรื่องผู้หญิงในปัจจุบันนี้ที่เผชิญอยู่ในการทำงานนั่นเองครับมาถึงหมายเลขต่อไปนะครับเรียงลำดับไปเลยนะครับหมายเลขหกครับน้องซาชาสุดารัตน์ประภาสครับ เลือกคำถามหมายเลขไหนดีครับตอนนี้เหลือหนึ่ง สอง สาม ห้าและหกครับ
หมายเลขหกค่ะ
หมายเลขหกคำถามถามว่า หากคุณสามารถเปลี่ยนลักษณะทางกายภาพได้หนึ่งอย่างคุณอยากเปลี่ยนอะไร หากคุณสามารถเปลี่ยนลักษณะทางกายภาพได้หนึ่งอย่างคุณอยากเปลี่ยนอะไรถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ทัชใจซาชามาก ซาชาอยากเปลี่ยนสีผิวค่ะ เพราะว่าซาชาถูกบูลลี่ในเรื่องสีผิวตั้งแต่เด็กยันโต แต่เมื่อซาชาได้มาเดินสายประกวดในครั้งนี้ ซาชาเชื่อว่าสีผิวของซาชาโดดเด่นที่สุดในเวทีนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่นคืออยากเปลี่ยนในเรื่องของสีผิวนั่นเองนะฮะ มาถึงหมายเลขต่อไปครับหมายเลขเก้าครับน้องน้ำเพชรครับ ตอนนี้เหลือคำถามหมายเลขหนึ่ง สอง สามและห้าเลือกหมายเลขอะไรครับ
ขอเลือกหมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งคำถามถามว่า อะไรคือสิ่งที่คุณจะทำแล้วคุณจะไม่ทำมันอีกอะไรคือสิ่งที่คุณจะทำแล้วคุณจะไม่ทำมันอีกถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
สำหรับน้ำเพชรนะคะ สิ่งที่น้ำเพชรจะทำก็คือการทำสิ่งใหม่ ๆ ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าการทำสิ่งใหม่ ๆ ของน้ำเพชรเนี่ยทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรือว่าประเทศชาติเดือดร้อนน้ำเพชรขอเลือกที่จะไม่ทำอีกต่อไปขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับหมายเลขเก้าด้วยนะครับ และมาถึงหมายเลขต่อไปนะครับหมายเลขสิบสองครับน้องมิวมิว ตอนนี้คำถามเหลือคำถามหมายเลขสอง สามและห้าครับ เลือกหมายเลขอะไร
มิวขอ มิวขอเลือกหมายเลขห้าค่ะ
หมายเลขห้านะครับคำถามถามว่า ช่วยแนะนำและบอกต่อขนมหวานของดีเมืองเพชรให้ชาวไทยและชาวโลกได้รู้จัก ช่วยแนะนำและบอกต่อขนมหวานของดีเมืองเพชรให้ชาวไทยและชาวโลกได้รู้จักถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
ค่ะ ทุกท่านนะคะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าเพชรบุรีเป็นเมืองขนมหวาน ทุกอย่างนะคะส่วนมากที่ทำขนมหวานนะคะจะมาจากน้ำตาลโตนดเมืองเพชรบุรีนะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเพชรบุรีนะคะถ้าจะให้มิวแนะนำขนมหวานนะคะก็คงไม่พ้นขนมหม้อแกงค่ะขนมหม้อแกงนะคะเป็นขนมที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรีแต่สำหรับเพชรบุรีนะคะไม่ได้มีแค่ดีแค่ขนมหม้อแกงค่ะสาวเพชรบุรีก็มีดีด้วยขอบคุณค่ะ
อ่าใช่นอกจากขนมหวานแล้วนะฮะคือสาวเพชรบุรีนี่หวานเหมือนกันใช่ไหมฮะนี่ต้องถาม เค เค ริเวอร์ไซด์รีสอร์ทนะฮะขอบคุณสำหรับหมายเลขสิบสองน้องมิวมิวด้วยมาถึงหมายเลขต่อไปครับน้องพันธ์หมายเลขสิบห้าครับตอนนี้คำถามเหลือหมายเลขสองและสามครับเลือกหมายเลขอะไรครับ
หมายเลขสามค่ะ
หมายเลขสามนะครับคำถามถามว่าประเพณีวัวลานเมืองเพชรคืออะไร
ค่ะ
ประเพณีวัวลานเมืองเพชรคืออะไรถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
ค่ะสำหรับประเพณีวัวลานเมืองเพชรนะคะ ก็เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งค่ะ และเป็นกีฬาพื้นบ้านของจังหวัดเพชรบุรีอีกด้วยค่ะ และวัวลานที่เขาใช้แข่งกันนะคะ ก็จะเป็นวัวพันธุ์ไทยค่ะ และสำหรับการแข่งขันวัวลานนะคะ ก็จะแข่งขันในเวลากลางคืนค่ะ เพราะคนที่แข่งขันส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นชาวนาชาวพื้นเมืองของจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับใช่ไหมฮะชาวเพชรถูกต้องไหมครับข้อมูลตรงนี้อ่าเรียกว่าเก็บทุกเม็ดเพราะว่ากิจกรรมที่ผ่านผ่านมาก็มีเรื่องราวของบัวลานด้วยนะครับทำให้น้องๆทราบกันดีเอาล่ะมาถึงหมายเลขสิบหกครับน้องเฟิร์นครับตอนนี้เหลือคำถามเดียวนั่นคือหมายเลขสองนะครับถ้าพร้อมแล้วคำถามถามว่าช่วยบอกให้คนทั่วโลกรู้หน่อยครับว่าของดีจังหวัดเพชรบุรีมีอะไรที่ไม่ใช่ของหวานเหมือนข้อห้าช่วยบอกหน่อยครับว่าของดีของจังหวัดเพชรบุรีคืออะไรที่ไม่ใช่ของหวานเหมือนข้อห้าถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
แน่นอนค่ะว่าหลายๆคนนะคะมาจังหวัดเพชรบุรีก็จะรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวที่ดังนั่นก็คือชะอำและนอกจากนั้นก็ยังมีแก่งกระจานที่เป็นมรดกโลกนะคะและนี่แหละค่ะคือวัฒนธรรมแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยในฐานะที่เฟิร์นได้เป็น ซี อี โอ ของบริษัททัวร์จีนเฟิร์นก็จะนำสถานที่ท่องเที่ยวไม่ได้ดังไกลแค่เพียงต่างชาติแต่ดังไกลไปทั่วโลกค่ะ
สุดยอดเลยนะฮะนี่คือหมายเลขสิบหกน้องเฟิร์นนั่นเและส่งเสียงกรี๊ดดังๆให้กับหกคนสุดท้ายของมิสแกรนด์เพชรบุรี สองพันยี่สิบห้า